หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ขอสาธุขอถึกเด้อสิปลดธกสเนี่ยดอก
หรือปลดหนี้หรือปลดจังไหน
วันนี้
อ๋อระวังไม่ถูกหนี้หรือปลดจังไหน
วันนี้
อ๋อระวังไม่ถูกปลดจังไหน
วันนี้
อ๋อระวังไม่ถูก
หนึ่งห้าสี่
หนึ่งห้าสี่
ขอสาธุขอถึกเด้อสิปลดธกสเนี่ยดอก
ปลดหนี้
ธูปนี้ขอให้เป็นธูปอยัมมทันตานะเจ้าคะ ให้ได้ประสบความสำเร็จ ให้ได้เป็นโชคอยัมมทันตา เหมือนดั่งธูปนี้ เมื่อปักลงในธรณีดินแล้ว ก็ขอให้ได้ยะดั่งใจหมาย ขอให้สำลิดผล ขอให้เบิกทรัพย์ เบิกบารมี เบิกเงินล้านให้ลูกหลานให้ได้ณอยัมมทันตา ในเวลาไม่เกิน สามวันที่จะถึงนี้นะเจ้าคะ สาธุ สาธุ สาธุ
หนึ่งห้าสี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับคุณผู้ชมเลขหวยรัฐบาลนะครับ
เลขรัฐบาลนะคะ หวยใหญ่นะคะ
หวยใหญ่นะครับ คุณผู้ชมนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ คุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ นะครับ แม่ครูแอ๋วให้บอกว่าหวยรัฐบาลนี้นะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ
โอเดท่านผู้ฟังเอ้ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองผู้ทรงองค์แก้วมณีนินลูกประเสริฐ เสด็จมาอยู่กำทางวัดผู้ต้องมอนเห็นเข้าแต่องค์พอ พอผู้สันทาต่อพุทธองค์ ยันละนา สารเท้า โอ้ยฟาดกองน้องเนตรพุทธาคม เจตจำน้องบรอสาวรกายเวียนโซอยู่เหนือเกตแก่นเก้า มุนีเจ้าพระโคดม สมในใจมโนแจ้งแสดงกายปกเพพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้คล้องเข้าศาสนาองค์ทหารพระโคดม
สองกับสามเนาะ
ครับ
อ่าเห็นอยู่ใส
อันอัน เห็นคนบ่ายเนาะคนหลังเนาะมันเป็นคนก่อนเดี๋ยว
อันไหนอันไหน ฮะ
อ๋อเพิ่นใบบ่อันอันบนหนึ่งไหมบนหนึ่งบนหนึ่งไหม
เออคนที่หลังเด้อ
อ่า
และอันรอบสุดท้ายก็เห็นเพิ่นบ่ได้เห็นมามามาซาโพด
บ่
อาสาโพด
มาซาโพดมาเห็นน่ะที่พ่อใหญ่มันบอกหนึ่งห้าสี่
อ่าหนึ่งห้า
หนึ่ง
ขอ
สี่
ห้าสี่
สาธุขอถึกเด้อสิปลดธกสเนี่ยดอก
โอ้สิปลดหนี้ธกสโอ้ปลดหนี้ธกส
ธกสปลดปลดไปใส่ปลดไปใส่ยาย
ฮะ
ปลดออกจากธกสเลยบ่
โอ้
หรือปลดหนีหรือปลดจังไหน
ปลดหนี้
วันนี้
อ๋อระวังมันถูกไหม
แบ่งกันนะครับ
ฮะ
สาธุสาธุนะครับใครพิมพ์ก็ให้ถูกกันทุกคนเด้อขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับแล้วก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาธุสาธุนะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับคุณผู้ชมนะครับ สำหรับเลขธูปแม่ครูแอ๋วที่เสี่ยงทายนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยครับคุณผู้ชมเลขหวยรัฐบาลนะครับ
เลขรัฐบาลนะคะ หวยใหญ่นะคะ
หัวใหญ่นะครับคุณผู้ชมนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยครับคุณผู้ชมนะครับช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ นะครับแม่ครูแอ๋วให้บอกว่าหวยรัฐบาลนี้นะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ
ธูปนี้ขอให้เป็นธูปอยัมมทันตานะเจ้าคะ ให้ได้ประสบความสำเร็จ ให้ได้เป็นโชคอยัมมทันตา เหมือนดั่งธูปนี้ เมื่อปักลงในธรณีดินแล้ว ก็ขอให้ได้ยะดั่งใจหมาย ขอให้สำลิดผล ขอให้เบิกทรัพย์ เบิกบารมี เบิกเงินล้านให้ลูกหลานให้ได้ณอยัมมทันตา ในเวลาไม่เกิน สามวันที่จะถึงนี้นะเจ้าคะ สาธุ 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 ความสำเร็จย่านามหาสำเร็จนะเจ้าคะ ลูกจะขอเบิกทรัพย์กับองค์เจ้าปู่ในวันนี้ เพื่อไปสร้างความสุขและบารมีให้กับมนุษย์คนที่อยู่เบื้องหน้า และชนรุ่นหลังของลูก ลูกจะสร้างบารมีนี้ไปให้คู่ควร ให้สมดังปู่ประทานเบิกทรัพย์เบิกสินนี้ให้ จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ อ่ะ นับดูลูก
สาธุสาธุสาธุนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
มาแปรธูปเป็นเงินล้านด้วยกัน
มาแปรธูปเป็นเงินล้านนะครับ
นับพร้อมกันค่ะ
สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ให้ถูกกันทุกคนเด้อขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ แล้วก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาธุสาธุนะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ สำหรับเลขธูปแม่ครูแอ๋วที่เสี่ยงทายนะครับ
ขอให้ลูกมีความสุข ขอให้คนอยู่ในสถานที่แห่งนี้จงมีความสุข เมื่อปู่ท่านได้สดับรับฟังนางรำรับชมนางรำแล้ว ปู่ท่านได้ประสบซึ่งความสุขนิยมแล้ว ลูกหลานก็จะขอขมากราบ ขอธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้เป็นโชคชัยนะเจ้าคะ ขอให้ธูปที่อยู่เบื้องหน้าของลูกนี้ที่ลูกได้เสี่ยงทายในวันนี้ ขอให้ประสบโชคประสบโชคประสบโชคในวันที่สิบหก เอ้ยในวันที่หนึ่งตุลาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โชคที่จะได้นี้ขอให้ได้เป็นร้อยล้าน ขอให้คนที่ดูอยู่ในที่นี้มีโชคด้วยกัน เปิดโชคเปิดลาภด้วยกัน ขอให้ได้รับความสุข ขอให้ได้รับความสำลิดผล ขอให้ยะมหาฤกษ์ที่ลูกทำในวันนี้จงเป็นฤกษ์ชัยยะนมหาสำเร็จนะเจ้าคะ ลูกจะขอเบิกทรัพย์กับองค์เจ้าปู่ในวันนี้ เพื่อไปสร้างความสุขและบารมีให้กับมนุษย์คนที่อยู่เบื้องหน้า และชนรุ่นหลังของลูก ลูกจะสร้างบารมีนี้ไปให้คู่ควรให้สมดังปู่ประทานเบิกทรัพย์เบิกสินนี้ให้ จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดเจ้าค่ะ สาธุสาธุ อ่ะนับดูลูก
สาธุสาธุสาธุนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
มาแปรธูปเป็นเงินล้านด้วยกัน
มาแปรธูปเป็นเงินล้านนะครับ
นับพร้อมกันค่ะ ธูปนี้ขอให้เป็นธูปอยัมมทันตานะเจ้าคะ ให้ได้ประสบความสำเร็จ ให้ได้เป็นโชคอยัมมทันตา เหมือนดั่งธูปนี้ เมื่อปักลงในธรณีดินแล้ว ก็ขอให้ได้ยะดั่งใจหมาย ขอให้สำลิดผล ขอให้เบิกทรัพย์ เบิกบารมี เบิกเงินล้านให้ลูกหลานให้ได้ณอยัมมทันตา ในเวลาไม่เกิน สามวันที่จะถึงนี้นะเจ้าคะ สาธุ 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 อ่า
หนึ่งห้าสี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับสำหรับตัวเลขนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับคุณผู้ชมเลขหวยรัฐบาลนะครับ
เลขรัฐบาลนะคะ หวยใหญ่นะคะ
หวยใหญ่นะครับ คุณผู้ชมนะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ คุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันพิมพ์ด้วยนะครับ นะครับ แม่ครูแอ๋วให้บอกว่าหวยรัฐบาลนี้นะครับหนึ่งห้าสี่นะครับ สาธุสาธุนะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ หนึ่งห้าสี่นะครับ คุณผู้ชมนะครับ สำหรับเลขธูปแม่ครูแอ๋วที่เสี่ยงทายนะครับ สาธุสาธุนะครับ ใครพิมพ์ก็ให้ถูกกันทุกคนเด้อขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับ แล้วก็ ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แบ่งกันนะครับเอาพี่ไปแล้วเหรอครับ
เดี๋ยวผมจะไปถามก่อนเด้อ
ถามอะไร
ถามแน่
ตัวเลข
แม่ครูแอ๋วเพิ่นให้เลขตัวใดบนหนึ่งเลขอีหยังก่อน
สองกับสามเนาะ
ครับ
เห็นอยู่
อันอันเห็นคนบ่ายเนาะคนหลังเนาะมันเป็นคนก่อนเดี๋ยว
อ๋อเพิ่นใบ
เออคนที่หลังเด้อ
บนหนึ่งแหม
อ่า
และอันรอบสุดท้ายก็เห็นเพิ่นบ่ได้เห็นมามามาซาโพด
อาสาโพด
มาซาโพดมาเห็นน่ะแต่ที่พ่อใหญ่มันบอกหนึ่งหาสี่
หนึ่งห้าสี่
ขอสาธุขอถึกเด้อสิปลดทอกสอยเนี่ยดอก
อ๋อสิปลดหนี้ธกส
ปลดปลดไปใส่ปลดไปใส่ยาย
ฮะ
ปลดออกจากธกสเลยบ่
โอ้
หรือปลดหนีหรือปลดจังไหน
คนนี้
อ๋อระวังมันถูกไหม